เจอทีมหล่ออีกแล้ว วันนี้รถดำเพิ่ม ขออนุญาตถ่ายคลิป <laughs> สวัสดีและกันทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งท่านยูทูบและกันทางเพจครับระบบใจหนุ่มต้นคนบอกคนจ่าครับพี่น้อง ใส่ เยอะๆจัดไปเลย แหม เมื่อนี้ เอา เอาคักถอยกลับไปคัก อันนี้ใหม่ๆตามที่เคยถ่ายให้ดูนะครับแต่ว่ามีเพิ่มมามีเพิ่มมานะครับมีเพิ่มมาอีก ใส่ หลังคาใส่กล่องมาอย่างดี แหมสายยุ่นสายยุ่น สายยุ่นทางเหลือง <laughs> อันนี้ฟูโซ่ หัวปลาดุกกับ แห้งดีกันนะครับแห้งดีกันราคาราคาเบาๆเบากว่าเบากว่า ห้าร้อยครับ <laughs> ฝั่งทางนี้เป็นโกเบหมดเลย ยืนเฮี้ยงกันสามคันครับ แหมเป็นรถที่ นิยมมากสีเขียว สีเขียวเหนียวซับขนาดรถดำฝั่งบุญเขียวกับเขียวอ่อนครับ แต่ฝั่งนี้เขียว เอิญสีเขียวยังนี่ <laughs> โอ้ ยังเป็นสีเขียวยังดอกพี่น้อง เอา ทักทายกันย่ำมือแรงครับย่ำคำๆครับพี่น้อง ป้ากับมาเบิงทีมงานรถดำรถไมคโครเฮาผู้ที่อยู่ทางไกลผู้ที่บ่ได้มาเบิงหน้างาน <laughs> เบิงออกจากบ่อเนี่ยเหรอที่ นี่เขาก็เรียกเขียวโกเบเหมือนกันแหละเออ ไม่ได้เรียกเขียวอย่างอื่นหรอก กันชนนี่ เห็นงะเอามาข้างนอกสงสัยสิทำการ หะขี้ดินมาบ่ <laughs> นี่หัวบดุกจากอูสงวนศักดิ์ แหมรถหล่อครับ อูสงวนศักดิ์นี่ทำดี เอ็ดรถดีครับ วัยรุ่นหลายๆคนก็เส มักนะครับ วัยรุ่นหลายๆคนก็ ติดตาม สำหรับอูนี่นะครับขึ้นชื่อนะ ขึ้นชื่อลือชา สำหรับการต่อรถดำครับอูสงวนศักดิ์ ผมก็ไม่เคยไปเอาดอกเห็นตั้งแต่รถมูรถพวกเขา กับเจ้าโกเบครับกำลังตัก เอส เค สองร้อย Super เอ็ก เอ็ม ครับ ตังอาจจะบุ่มๆแน่หน่อย <laughs> นักรบย่อมมีบาดแผลครับ แต่ว่าอย่างนั้นแผลใหญ่เบ้อวะครับพี่น้องกลัวยาก แผลแขนแผลน้อยๆครับ เอาไว้มันหายเอง <laughs> แผลใหญ่หลายก็โอ้ย จังบักสังครับ อีหยังคือจังบักสังดิ ไปเบิ่งเด้อดิ ใน TikTok ครับ <laughs> จังบักสังเฮ็ดดี <laughs> โอ้ไป สบาย แหม่ทอดก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้ อ๋อ มันเป็นมอง เป็นมอง บรรทุกดินน้ำนะครับพี่น้อง เวลามันเต็มข้างบนแล้วก็บรรทุกดินในท่อ เออ หัวปลาดุกนี่ผมว่าเป็นรถที่แห้งดีเหมือนกันนะ หลายๆคนก็ หลายๆคนก็เล่นนะครับ ไม่น่าเกลียดนะผมว่า เล่นดีราคาเบาด้วยนะครับ น่าเล่น ตระกูลมิตซู สำหรับรถบรรทุก ราคามันไปได้นะครับ ราคามันไปได้ เรื่องความแห้งบ่บ่ต้องห่วงครับ ไวมาก <laughs> ตักได้พี่น้องครับ ที่เขาเบิ่งในพี่น้อง เราก็ มาติดตามนะครับลุ้นระทึกเบิ่งรถ รถ เหตุงานครับ แท็กซี่ว่าหลายมันหน่อย ปวด ข้างๆนี่ก็รถ ไม่จะรถครับ เลือกทายเอาเลยอยากอยากเบิ่งคันไหนนะครับ อยากให้รีวิว คันไหนนะ <laughs> มีทุกยี่ห้อมีทุก บริษัทนะครับ บ่ต้องห่วงไป แหมสบายใส่ซ้ำนี่ บ่ถือว่าหลายครับ ประมาณจักตักนี่สามตัก มันอาจจะเกินสามตักสามตักเกินนี่แหละ แต่ว่าแคนเตอร์นะครับเก่าๆ ก็ได้เที่ยวเท่ากับ หัวปลาดุกเมื่อกี้นั่นแหละ ราคาซ้ำกันครับ <laughs> โมได้จะละลอยก็ได้จะละลอยกันละ แห้งดีเลย มิตซูแคนเตอร์รุ่นนี้พี่น้อง ผมว่ามันแรงดี แต่ก่อนสมัยก่อนมีรถรวมคันหนึ่งของ เอ่อ พญาอินนะครับเคยมาเรียนรวมกับผม รุ่นนี้แหละโอ้ผมว่า มีสโลว์พร้อม ผมถามซื้อแล้วทำทาสิขายทำทาสิขาย พอสิขายให้ผมก็บ่ขาย สรุปแล้วไปขายให้ผู้อื่นมาเลยแต่ราคาถือกว่าอีกบาทยังหอนกันมา โอ้ยผมเสียดายดิครับ มาท้ายย่ำผมถามซื้อตอนนั้น รถมันมันงามเนาะมันใส่สโลว์เนาะ ผมถามซื้อเพิ่นสามแสน เพิ่นก็มีแต่ว่า อันเอาสี่แสนไปจะเอกพอให้เลยเพิ่นว่า ผมก็เลยบ่ได้ซื้อราคามันเกินจริงเนาะ ว่าปตาที่นี่ มาท้าขายพี่น้อง ย่ามมันนอนเงินขายสองแสนห้าครับ โอ้ย เจ้าก็ได้ย่ามก็ให้สามแสนเจ้าก็บ่ขายมาท้าอยากขายมาขาย ขายแค่ สองแสนห้า คิดจะได้รถจนว่าถามว่าเจ้าขายไปไหนพอไปทั้งยโสบ่แล้วมาสั่น <laughs> เลยเลยบ่ได้ซ้ำครับ ได้ได้เสียดาย ไอ้ได้จมเสียดาย ว่าโอ้ยเจ้าก็ไม่ค่อยนอพอเอ้ยเนาะ <laughs> การเป็นเล่าให้ผมเนี่ยก็ เจ๋วครับ อืม แต่ว่าก็เอามาหลายปีขึ้นหลังกันละที่บอกไปนี่ก็ได้พี่น้อง หลายปีขึ้นหลังกับประมาณสักสามถึงสี่ปีนะครับสมัยนั้นเนาะ แต่ผมเองก็ขันมาถามใหม่สู้มือนี่ก็บ่มีเงินซื้อดอกว่า <laughs> แค่คันนี้แต่งหล่อใส่ป้ายข้างบนนี่จังหน่อยนี่งามเลย ใส่ป้ายแล้วก็ใส่บังฝุ่นสักหน่อย ใส่บังฝุ่นเข้าไปอีกจังหน่อยนึงครับ แล้วก็ใส่ป้ายบริษัทอีกซึ่งๆ แจ๋ว เฮ็ดดีเลยแหละ <laughs> ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งในช่องบุญดำสิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe ครับกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับ มีงานมีการก็เอินใส่เอินหานะครับ วันนี้ก็หลังจากนี้ก็จะไปบดดินครับ นั่นแหละทำการบดดินอยู่อำเภอเดชอุดมนะครับ เอา โชคดีไม่ใช่พี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ อำลาพาจากพี่น้องคือเก่าครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ